โค้ชอิชิอิประกาศกลับมาช่วยทีมชาติไทย แต่มีเงื่อนไขเดียวคือคุณปางต้องลาออก วงการฟุตบอลไทยไม่เคยปั่นป่วนเท่านี้มาก่อน ความเชื่อมั่นของแฟนบอลตกต่ำถึงขีดสุดหลังความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า และคุณปางก็ตกเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้ง โค้ชอิชิอิได้ออกมาพูดอย่างไม่คาดคิด และคำพูดของเขาก็เหมือนระเบิดเวลา อิชิอิไม่หลบเลี่ยง ไม่คลุมเครือ ไม่พูดอ้อมค้อม เขาประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมพร้อมที่จะกลับมาคุมทีมชาติไทย แต่มีเงื่อนไขเดียวคือ คุณปางต้องลาออก ทั้งประเทศไทยตกตะลึง แฟนบอลเริ่มถกเถียงกันอย่างดุเดือด สื่อต่างๆ รีบเข้ามามีส่วนร่วมทันที เป็นครั้งแรกที่โค้ชกล้าเอ่ยชื่อหัวหน้าองค์กรโดยตรง ตามที่อิชิอิกล่าว ปัญหาของทีมชาติไทยไม่ได้อยู่ที่ผู้เล่น ไม่ได้อยู่ที่แท็กติก แต่อยู่ที่การบริหารจัดการและความรับผิดชอบในฐานะผู้นำ เขาโต้แย้งว่าการตัดสินใจที่ล่าช้า แรงกดดันจากสื่อ และการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหลังความพ่ายแพ้ ทำให้ทีมสูญเสียเอกลักษณ์ที่เคยสร้างความหวาดหวั่นให้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝ่ายหนึ่งตะโกนว่าอิชิพูดถูก ไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อีกฝ่ายคัดค้านอย่างรุนแรงว่า คุณปังคือบุคคลสำคัญ คุณจะมาดูถูกเธอแบบนั้นไม่ได้ ฟุตบอลไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ